นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดาวดวงน้อยของเพลย์บอยหนุ่ม เราไม่อยากทิ้งเธอไว้ที่นี่คนเดียวเลยนะดาว บอกตรงๆเราห่วง โดยเฉพาะกับลุงเขยของดาว เจ้าชู้อย่างกับอะไรดี สอน หรืออักษร เพื่อนชายของดาดาดายบ่นออกมาอย่างหนักอก ขณะที่เขามองใบหน้าสวยนวลเนียนของเพื่อนที่เขารู้สึกมากกว่าเพื่อน เขาคงไม่กล้าทำอะไรเราหรอก ขืนทำป้าเอียดคงแหกอกตายแน่ ดาดาดายพยายามปลอบใจเพื่อนที่กำลังจะไปเรียนต่อที่กรุงเทพมหานคร ทั้งที่ความเป็นจริงหญิงสาวก็คิดมากอยู่เหมือนกันแต่เพราะไม่อยากขัดขวางอนาคตของเพื่อนที่โตมาด้วยกันจนอายุครบยี่สิบปี อีกอย่างเธอก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงทำลายฝันของเพื่อนที่อยากเรียนต่อให้จบปริญญาตรี ไม่แน่หรอก ผู้ชายนะ โดยเฉพาะตอนเมามันทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังกันทั้งนั้น อักษร หน้าตาบึ้งตึงยิ่งรู้ดีถึงสันดานของกรลุงเขยของดาดาดาย ก่อนหน้านี้ตนเคยอยู่เป็นก้างขวางคอ คอยสอดส่องดูแลเพื่อนสาว กรจึงไม่กล้า แต่ตอนนี้เขาต้องไปอยู่ไกลบ้าน มีหรือไอ้ลุงเขยมันจะไม่คิดทำอะไร โดยเฉพาะดาดาดาย เป็นสาวสวย มีรูปร่างเพรียวระหง ผิวขาวเนียนละออ ยิ่งคิดอักษรก็ยิ่งไม่อยากไป แต่ป้าเอียดก็อยู่ด้วยตลอดนะ เขาคงไม่ปล่อยให้ลุงกรทำอะไรเราได้หรอก สอนก็รู้เขา เขาระวังอยู่ตลอด ดาดาดายพยายามยิ้ม แต่อักษรก็ไม่อาจไว้วางใจได้ เราดูแลตัวเองได้น่า ดาว เธอมันอ่อนต่อโลก แต่ดาวก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนนะ เฮ้ย โทรศัพท์ของฉันก็ดันมาเสียซะได้ เธอจึงยิ้มตอบ เอาไว้ได้หอพัก มีตังเหลือ เธอก็ซื้อเครื่องใหม่กันแล้ว แล้วค่อยโทรมาก็ได้ ดาดาดาย ยิ้มเพื่อปลอบโยน ก็ได้ เอาไว้ได้หอพักแล้วเราจะรีบติดต่อกลับมานะ โอเค รีบไปเถอะ เดี๋ยวไม่ทันรถ ดาว ดาว เอ๊ะ นางนี่ มันหายหัวไปไหนของมัน ดาว เสียงตะโกนเปล่าๆ ที่ดังมาจากในบ้านทำให้อักษรไม่ค่อยพอใจนัก หากแต่ดาดาดายทำท่าละล้าละลัง ป้าเอียดเรียกแล้ว ดาวต้องไปแล้วล่ะ ดาว คิดถึงเราบ้างนะ อักษรรีบดึงมือเพื่อนมากุมไว้ ดวงตาเศร้าสร้อยฉายแววรัก เขารักเพื่อนที่เขาคิดเกินคำว่าเพื่อนมานานนักหนา ทว่าดาดาดายกลับคิดกับเขาแค่เพื่อนมาโดยตลอด ดาวต้องคิดถึงสอนอยู่แล้ว ก็สอนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานี่นา โชคดีนะ ดาดาดายยิ้มให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะรีบวิ่งเข้าบ้านอย่างไม่รีรอ เพราะรู้ว่าถ้าขืนเธอช้ากว่านี้ ละเอียดคงได้หาเรื่องต่อว่าเธออีกเป็นแน่ ดาวอยู่นี่ครับป้า ฝ่ายนางละเอียดเมื่อเห็นหน้าหลานสาวก็ทำท่าโมโห ทำอะไรอยู่ละ ทำอะไรอยู่ยะ ฉันเรียกตั้งนาน หล่อนเชิดหน้าว่าหลานสาวอยู่กลางห้องรับแขกของบ้าน ด้วยชุดที่พร้อมจะเตรียมออกไปข้างนอก ดาวแค่ออกไปคุยกับอักษรนะคะ เขากำลังจะไปเรียนต่อที่กรุงเทพ อ๋อ อีเด็กปากเสียนั่น มันจะไปแล้วเหรอ แหม ดีจริง ไปซะให้พ้นหูพ้นตาฉันสักที หล่อนพูดด้วยท่าทางหมั่นไส้ ฮึ แกก็เหมือนกัน เสียใจมากเลยสิ ที่คนรักของแกจะไปอยู่ที่อื่น หรือว่าเสียใจที่ไม่ได้ไปกับมัน ดาวไม่ได้คิดอะไรกับสอนนะคะ บอกไปใครเขาจะเชื่อ แต่ก็ดีเหมือนกัน ที่แกคิดอย่างนั้น พอมันไปอยู่ที่อื่นมันก็ไปมีแฟนใหม่ คงไม่กลับมาสนใจผู้หญิงอย่างแกหรอก เรียนจบแค่ปวส แถมยังไม่มีอะไรติดตัวอย่างแกด้วย ละเอียดแกล้งเน้นเสียงสูง ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเยาะหยัน ฟังดูระคายหู ความจริงดาดาดายได้ทุนเรียนต่อแต่เพราะเป็นเด็กเรียนดี แต่เพราะละเอียดและกรไม่ยอมให้ เพราะอ้างว่าเธอจะไม่ปลอดภัย อีกทั้งไม่มีเงินส่งเสีย แต่แท้ที่จริงดาดารายรู้ว่าป้าของเธอต้องการจะเก็บเธอไว้ให้เธอเป็นคนรับใช้ใกล้ตัว คอยรองมือรองเท้า และทำงานทุกอย่างในบ้าน อย่างเช่นทุกวันนี้ ป้าเอียดเรียกดาวมามีอะไรหรือเปล่าคะ หญิงสาวตัดบทไม่อยากฟังเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะไม่อยากจะคิดให้รกสมอง คุณพี่ราตรีชวนฉันไปเล่นไพ่ที่บ้าน แกทำอาหารเย็นเตรียมไว้ก็แล้วกัน ฉันจะกลับก่อนคุณกรณ์กลับจากที่ทำงาน แล้วก็ไม่ต้องเสนอหน้าพูดอะไรล่ะ ละเอียดชี้นิ้วใส่หน้าผากเธอ จิ้มจึกๆ เป็นท่าประกอบให้จำใส่สมอง ค่ะ ดาราดายจึงจำใจต้องตอบรับอย่างเสียไม่ได้ และพอเธออยู่คนเดียว ดาราดายก็เริ่มรู้สึกเศร้า จนน้ำตาคลอ ตอนนี้เธอเหมือนอยู่ตัวคนเดียว มีพ่อแม่ ท่านทั้งสองก็เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เท่านั้นยังไม่พอ เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อละเอียดบอกกับเธอว่าบ้านที่พ่อแม่ของเธอ อยู่มาทั้งชีวิต กลับติดจำนอง ป้าละเอียดและลุงกรต้องช่วยกันไถ่ถอน บ้านหลังนี้จึงไม่ใช่ของเธออีกต่อไป จากที่ควรจะเป็นเจ้าของ ตอนนี้เธอจึงกลายเป็นผู้อาศัย เธอต้องทำงานบ้าน แลกข้าวแลกน้ำ เงินที่ป้าละเอียดจ่ายให้ทุก ถูกละเอียดเอามาพูดเพื่อรำเลิกบุญคุณอยู่เสมอ พอหญิงสาวคิดจะออกไปหางานทำบ้าง เธอก็จะถูกขัดขวาง จนหลายครั้งเธอคิดอยากจะหนีออกไปเสียดื้อๆ ก็กลายเป็นว่าเงินที่เธอเตรียมไว้หายเกลี้ยงกระเป๋า โดยหาผู้ร้ายที่ขโมยเงินเธอไม่ได้เลย ดาราดาอยากจะเอ่ยถามหาตัวคนร้าย แต่ละเอียดก็กล่าวหาหาว่าเธอเนรคุณคนในบ้าน และมันยิ่งทำให้ดาราดายิ่งท้อใจจนเกินจะบรรยาย ปีนปีน เสียงบีบแตรทำให้หญิงสาวชะเง้อมองออกไปดูก่อนจะรีบเช็ดน้ำตาจึงเห็นรถยนต์ของลุงเขย หญิงสาวคิดอย่างตกใจ ทำไมวันนี้กรถึงได้กลับมาเร็วกว่าปกติ แต่ไม่ทันมีเวลาให้คิดนานเมื่อเธอต้องรีบออกไปเปิดประตูให้ลุงเขยได้ขับรถเข้ามาจอด ป้าละเอียดละจ๊ะดาวจ๋า กรลุงเขย ตัวอ้วนลงพุงของเธอถามด้วยท่าทางกระลิ้มกระเหลี่ยหลังจากลงจากรถและเดินตรงดิ่งเข้ามาหาเธอ จนหญิงสาวได้กลิ่นสุราคละคลุ้ง ทำให้ดาราดายรีบถอยตัวออกห่างอย่างนึกรังเกียจ ไปทำธุระค่ะเดี๋ยวคงกลับ ไม่จริงละมั้ง สงสัยจะแอบไปเล่นไพ่อีกละสิ พูดยังไม่ทันจบ แต่เฒ่าหัวงูก็มองเธอชนิดที่ใช้สายตาลมเลีย จนดาราดายรู้สึกหวาดหวั่นและอันตราย คุณลุงเข้าไปข้างในเถอะค่ะ ดาวจะไปจ่ายตลาด เธอรีบหาทางเลี่ยง อย่าเพิ่งรีบไปเลยนะ และแล้วตาแก่พุงพุ้ยก็รีบถลาเข้ามาจับมือเธอ แต่เธอรีบสะบัดตัวหนีอย่างรังเกียจ อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะ มามะ ลุงขอชื่นใจสักทีสองทีนะจ๊ะ ไม่พูดเปล่า แต่เฒ่าหัวงูยังจะเข้ามารวบกอดตัวเธอจนดาดาดายจำเป็นต้องถอยหนีอย่างลนลาน จบแล้วนะคะ ดาวดวงน้อยของเพลย์บอยหนุ่มตอนที่สองนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบตาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับเพื่อนๆ ที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ต่อจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองบ้างเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองเนาะ แล้วก็ไม่มีเงินเดือนนะคะ เพราะว่าตาทำงานกับครอบครัวเนาะ ตาก็หวังพึ่งพิงเงินเดือนจาก YouTube นี่แหละค่ะ ขอบคุณไปล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ